ขั้นด้วยนะครับ โอเค ถ้าได้ยินเสียง ถ้าได้ยินเสียงฝนหรือว่าเสียงการ์ตูนไม่ใช่อะไรนะ
กินขนมบอกกินแล้วกันกิน
เอ่อ แถวนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยไปที่โล่งกระโดด กระโดด เออ อันนี้อีทได้ กิน เพิ่มค่าฮังกรีที่อยู่ด้านล่าง โอเค How do you dig money? Yeah! วิ่งลงน้ำ กินน้ำอะ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนมัน อืม วิ่งในน้ำได้ด้วย How do you drink one net? Oh shit. Run. Run. เฮ้ย อย่าเข้ามา กระโดดอย่างเทพนี่ เฮ้ย โดนไล่ เฮ้ย โดนไล่ ขวิด ขวิดสวนบ้าง กัดมา กัดมาขวิดสวนอะ สามลุมหนึ่ง เฮ้ย ขวิดกลับอะ กัดมาขวิดกลับอะ เฮ้ย โดนสองลุมหนึ่งแล้วทีนี้ เอ๊ะ เจ็ด โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนบ้างเป็นอโล อ่า มาเลย อืม มาอโล เปิดเสียงให้เต็มก่อนจะได้อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบั๊กโอ้พาราซอ ทำไมต้องเจอฝูงไดโนเสาร์เนี่ยเนี่ย กัดก็จะเป็นประมาณนี้คำรามหนึ่ง คำรามสอง อันนี้คือก้มลงทำอะไร เฮ้ย ก้ม อ๋อ มันเป็นการย่อ อ่ะ มันเอาอีกแล้ว มันมีตัวอะไรมาโจมตีตลอดเลย คิดว่าจะหนีรอดเหรอ มาดิ มาดิ ล่าพาราซอ แล้วมีสไตล์ลาโคตามหลังโอ้ยเชิด เอ๊ะ ไป ยูต้าแรปเตอร์หรือเปล่าอ่ะรู้หรือเปล่ายูต้าแรปเตอร์หรือเปล่า มาเอา skin ปกติเลย มา อย่างชอบโอ้ ตรงนี้อย่าบอกนะว่าตรงที่เป็นสไตล์ลาโคนแล้วตายอ่ะ Nice. โอ้เสียงการ์ตูนนี่ก็ดังอยู่เลย เย็บ เฮ้ยมีไดโนเสาร์ตัวอื่นมาบุกเลย เฮ้ย ล่ากันเป็นฝูงครับ ล่า ล่า <laughs> เข้ามาในฝูงแรปเตอร์เหรอ ตายตาย ตาย เฮ้ยมีสไตล์ลาโคมาเออไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ยกินก่อนกินก่อนจะตาย Food guys กินน้ำก่อนหิวนะเว้ย มันมีไดโนเสาร์แอบจ้องมองอยู่ <laughs> ด้านหลังด้วย แล้วไม่มีสไตล์ลาโคมาอีกแล้วอะ นอนแช่น้ำซะเลย เย้ นั่งแช่น้ำ เฮ้ยสไตล์ลาโคสองตัวว่ะ ออกล่า ล่าสไตล์ลาโคซะ เย้ How to bring money เย้ How to bring money เย้ อู้ ขวิดแรงจังวะ อ่าอโลใหม่ เซตติ้งอะไรมาชอบ คือจะเปลี่ยนไดโนเสาร์ยังไง เห็นบางคนเขาเล่นไดโนเสาร์ตัวอื่น ที่ไม่ใช่พวกเนี้ย ตัวนี้กินพวกใบไม้ที่อยู่บนต้นไม้ได้ แล้วจะว่าไปโมเดลแบบนี้หมื่นดีนะโมเดลสวย อ่าแยกอยู่กับตัวอื่นอีกแล้ว เขาไปอยู่ไหนกันหมดก็ไม่รู้ เออเหมือนว่าฝูงสไตลาโคไม่ใช่เด็กไม่ใช่ฝูงสองตัว เหมือนว่าสไตลาโคสองตัวจะมาจากทางนี้ พอเสร็จแล้วก็มาเจอกับไอ้พวก ยูต้ายู อะไรสักอย่างนี่แหละเรียก raptor ธรรมดาแล้วกัน เหมือนมันจะมาหามันจะมาทางนี้แล้วมันมาเจอกับ raptor มาช่วยสไตลาโคมา How to bring money เย้ เย้ ช่วยสไตลาโคก่อน เย้ จะหนีไปไหน อ่า stamina หมด How to bring money เย้ ตาย ตาย ตายซะ เฮ้ยหยุดกดวิ่งก่อนเลย How to bring money เย้ อ่าหนีไปแล้วหนึ่ง หนีไปแล้ว เออ <laughs> ไอ้นั่นมันออกคำสั่งตัวอื่นว่ะ เฮ้ยจะ ใจนี้ใช่ไหมมันจะกัดใช่ไหม มันจะมากัดตอนเผลอไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งเป็น raptor สายพันธุ์เดียวกันกับมันไป พอเผลอแล้วมันจะมาแอบกัด ไดโนเสาร์กินพืชสามตัวไม่ใช่ดิสี่แล้วสี่ มีสไตลาโคมาอีกหนึ่ง มีสไตลาโคสี่ตัวมาอยู่ในฝูง raptor เออ สไตลาโคสี่ตัวไม่ใช่เดสไตลาโคสามตัว พาราซอยหนึ่งตัวมาปะทะกับดง raptor อ่านั่นขึ้นไปขวิดแล้วนะ อ่ามันลงมันลงมาแล้วไอ้นั่น กระทืบ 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 หัวหน้า raptor เฮ้ยมันมีอัลโลมาร่วมแจมว่ะ หนีก่อนหนี
ข้าวไรป่ะเนี่ย
เออสไตล์ลาโคอีกสองตัวกับก้อนเนื้อไปแล้วไม่มันก็หนีไปแล้ว
มาดำมาดำใครมาเทน้ำตรงนี้เปียกหมดเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นวิ่ง ให้ไวที่สุด
น้องแอปเลยลูก น้องแอปหรือพี่เพชร
วิ่งวิ่ง วิ่งให้ไวที่สุดวิ่งเลย วิ่ง วิ่งอย่าหันหลังกลับ
น้องแอปด้วยเพชรด้วยลูก สองคนเลย สองทหารเสือ
มีสองตัว
เอานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้พ่อให้ดูไอ้ตูน
สู้ยากอะมีอโลมาด้วยสองตัว
นี่นอนดูไอ้ตูนกับพี่ภูมิต้องพี่ภูมิดูบ่ายก่อน พี่ภูมิทำอะไร
ทำไมพวกไม้แบบนี้มันกินไม่ได้
พี่ภูมิทำอะไร
ต้นไม้แบบนี้
อ๋อถูกต้องเลย
กระโดด
น้ำส้มภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร
เออ ไม่ได้
Orange อืม Orange ส้ม น้ำส้ม
คุณจะพาศึกสงครามมาเมื่อกี้
น้ำส้มส้มเหรอ
<laughs> เออนั่นมันมี raptor เกิดมาอีกแล้ว
อืม
ก็น่าจะมีตัวที่แอบซ่อนอยู่ที่พุ่มไม้นะ <laughs>
มีอะไรด้วย มี
วิ่งดิ
มีอะไรล่ะ
วิ่งเมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้
มีเฟรนช์ฟราย
ดูแล้วตัวโคตรใหญ่
มีเบอร์เกอร์